กบเขาเขียนอยู่คุณไม่อัดวิดีโอล่ะอัดวิดีโอส่งไปมั้งสิอยู่ในด้อมละ
เออว่ะคิดไม่ได้
มุมเสย เราอยู่มุมเสยมุมใกล้
ทำไมหนูคิดไม่ได้เลย
เนี่ยเราอยู่ใกล้สุด
ทำไมหนูคิดไม่ได้นะ
เดี๋ยวเรา add ไลน์กันไว้ส่งให้พี่ก็ได้
ทำไมไม่บอกหนูตั้งนานทำไมบอก
ส่งให้พี่ส่วนตัวเดี๋ยว add กันไว้
ครับครับ
add กันไว้ เนี่ย
เพื่ออะไร
กล่องจุ่มกล่องถุงจุ่ม คุณแม่แกะเลยค่ะ1 2 3แกะเลยค่ะ
คนดูกี่คนนะคะ
215 คน อะไรนะคะกบไม่มีถ่ายรูปเลยไม่เป็นไรเดี๋ยวมีตอนมอบเอกกบอยู่นี่ค่ะเฮ้ยแก้มบุ๋มอยู่นี่
ฮะ
กบเขาเขียนนั่งรันลูก คุณแม่เข้าใจแหละเข้าใจไป นี่พี่บุ๋มอยู่นี่ นั่นแหละ นี่กบอยู่นี่
แม่นี่ทิ้งนะ
พี่พีทเหนื่อยไหมคะน้ำไหมคะน้ำไหม นั่งแซวพี่ ใช่ค่ะเดี๋ยวมีค่ะเดี๋ยวมีอีกหลายตอนเลยคุณแม่ พี่พีทหล่อจังเลยทรงผมทรงนี้หน้าเด็กมากใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
เนี่ยพี่พีทต้องเอาทรงผมนี้ไปทำงานด้วยนะ
หล่อเลยค่ะพี่พีท
จริง Happy New Year
ผ่านหมดแล้ว มาตอนนี้ผ่านหมดแล้ว
เปลี่ยน
ได้แล้ว
ช้าเนาะ
บอกเบอร์ได้เลยนะคะ จะได้เร็ว
ไม่มันก็หั่นอะไรไปแล้วไม่ใช่เหรอก็แค่ใส่จานแล้วก็ออกเสิร์ฟใส่จานแล้วเสิร์ฟอะ หรือว่าไม่ได้หั่นไว้หรอไม่ได้สไลด์ไว้ ซี F เสื้อพี่พีทไม่ได้ค่ะ F ส่ง F เสื้อพี่พีทได้ไงใช่พี่ปูยี่ห้ออะไรอะ พี่พีทเสื้อยี่ห้ออะไรคะ ตั้งใจสุดๆ ทำไมหน้าเสื้อน่ารักมากเลยอะ พี่พีทหล่อมาก อันนี้เขาพิมพ์จริงๆนะนี่พี่พีทหล่อมาก
คุณป้าไม่มีของขวัญค่ะ บอกลำดับเฉยๆได้เลยค่ะ
คุณป้าเอาลำดับหนูไปไหมคะหนูอยากได้ของขวัญพี่พีทกับกบพี่ปู พี่พีทเสื้อแบรนด์อะไรคะเขาถาม
โอเค ขอบคุณค่ะแม่
แบรนด์อะไรอะ ใจเย็นนะคะ
ใจเย็นๆนะคะ
ได้เร็วๆนะคะขยับมาเลย ก็บอน่าจะได้
เดี๋ยวเราค่อยถ่ายรูปทีเดียวเนาะ
ไม่ค่ะพี่วัดเขาบอกเขาอยากทำเองค่ะไม่มันแคบมันยืนไม่ได้มันเบียดกันพี่วัด่
จะได้เร็วๆเพื่อนๆรออีกหลายโต๊ะเลย ใช
คือพื้นที่ค่อนข้างแคบค่ะ
เดี๋ยวเราไปถ่ายรูปอีกรอบนึงนะคะทุกคน
ใช่
อย่าเพิ่งถ่ายกันนะคะมันจะได้เร็วนะคะ
สวยจริง ยี่ห้ออะไรเนี่ย พี่ปู
เดี๋ยวเราถ่ายกันอีกรอบ
ถ่ายรูปคู่กับหนูหน่อยได้ไหมคะ
ได้สิค่ะ สวยมาก
ทุกคนใครอยู่บ้างเนี่ย
โอ้โหเกือบ300 คนน่ะ
โอเคพี่ปูมาแล้ว ขอบอกว่าเมื่อก่อนอะเขินมากที่จะพูดหลังกล้องตอนนี้เหอะมาเหอะ คือแบบอยากเมามากอยากพูดกับเพื่อนๆมาก
ยอดขึ้นเลย มา
อย่าลืมไป F อะไรนะ
กมไม่มีรูปเลยกมกำลังแบบ
เขียน number อยู่
เขียน number ดูแลทุกคนอยู่นะคะนู่น
ก็บอกอยากเขียนคุณแม่
ใช่ เดี๋ยวรอลงทะเบียนก่อนแป๊บเดียวนะคะเดี๋ยวเราจะเข้าสู่
แม่ทางบ้าน
กิจกรรมแล้วค่ะ
ยังไม่ต้องรีบนะคะ
ใช่เราอยู่กันถึงเที่ยงคืนนะคะ
ใช่ค่ะตี 1ก็ได้ค่ะใช่พรุ่งนี้ไม่
ไม่น่าจะได้ค่ะเขาปิด midnight ค่ะเขาบอกแล้วร้านปิด midnight ค่ะ
อาจจะต้องไปต่อที่ลานจอดรถ
สวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนนะคะ ใช่ เดี๋ยวดูบอกได้เลยของขวัญตรงเนี้ย
สวยอะ
เดี๋ยวเราใกล้ลงทะเบียนเสร็จแล้วนะคะ แล้วพี่บุ๋มกับพี่พินมีของขวัญแจก ไว้จับฉลากแบบมีชิ้นใหญ่ด้วยนะมีตุ๊กตาแบบตัวเบ้อเริ่มเลยอ่ะ
อยากได้ของขวัญพี่พีต้องทำยังไงคะ
100% 200%อะไรก็ไม่รู้ว่าตัวใหญ่มากอ่ะ
ดวง ไม่ค่อยมีด้วยสิพี่ปู
เจก็ไม่มีเหมือนกัน
หนูว่าไม่
ทำงานแลกเงินอย่างเดียว
เหงื่อไม่ออกไม่ค่อยได้อะ
อาจเหมือนกันเลย
ใช่ค่ะ
ต้องแบบเหงื่อออกซกๆถึงจะได้เงินนะคะ พี่พีทหล่อเนาะ ทำไมวันนี้เขาเซ็ตผมมาแบบหล่อมากเลยเนี่ย
ให้พี่พีทำทรงผมนี้ทุกวันได้ไหมคะ
ได้เลยค่ะ
พี่พีททำเลยไม่
ของขวัญอันไหนคะชี้ได้เลยค่ะ อ๋อ สวัสดีนะคะทุกคน
โอเลย
พี่หมูรันฝั่งนู้นแล้วนะคะ
ขอถ่ายวิดีโอเลยเนาะตอนนี้เลทมากแล้วเดี๋ยว มารับฉลากแล้ว
เดี๋ยวเราจะได้เริ่มกิจกรรมนะคะ นี่ดูพวกเราอิ่มไหมคะ
อิ่ม
อิ่มไหมคะ
อิ่มกระทะแห้งแล้วค่ะ
<laughs> อร่อยไหมคะ
อร่อยมากค่ะ
พี่ปูอย่าลืมประชาสัมพันธ์อะไรนะวิ่งไว้อะค่ะวิ่งไว้ไป F กันเยอะๆนะ
พรุ่งนี้เราจะมีไลฟ์ของวิงไว้นะคะตอนตั้งแต่ 6 โมงเย็นถึงประมาณ 2 ทุ่มนะคะ พี่ปูขอบอกว่าโปรเด็ดโปรดีใครชอบกินแบบไฟเบอร์ที่แบบ คือแบบ ค่อนข้างอร่อยอ่ะแล้วก็แบบครั้งเดียวจบอ่ะของวิงไวพี่ปูแนะนำเลยนะคะแล้วก็โปรตีนซึ่งเป็นโปรตีนที่อร่อยมาก แล้วพี่ปูให้เขาทำโปรมาแบบราคาน่ารักย่อมเยามากยังไงพรุ่งนี้เรามาเจอกันในไลฟ์พี่บุ๋มกับพี่พีทนะคะประมาณ
ขอร้านแตกอีกนะคะ
6 โมงเย็นนะคะ แต่อยากให้ทุกคนที่แบบซื้อคือต้องได้กินจริงๆนะ พรุ่งนี้เราเจอกันนะคะประมาณ6 โมงเย็น ดูบรรยากาศนะคะนี่พี่ปูให้เห็นวิวข้างล่าง วิวเขาดีมาก เป็นการทานหมูกระทะที่แบบ
ฟินมาก
วิวดีสุดๆ พี่ปูก็เพิ่งมาครั้งแรกตื่นเต้นสวัสดีค่ะ เห็นไหมอันนี้เป็นเพื่อนๆเราทั้งนั้นนะคะคนรักกบกับพี่พีทนะคะ มาร่วมกันได้เลยนะคะลงทะเบียนเร็วๆนะจะได้มาร่วมกันมาเจอกันพี่พีทกับผมน่ารักมากเลยนะคะเขาอยากแบบตอบแทนเพื่อนๆทุกคนจริงๆแบบเขาทั้งพกของมาฝากแล้วก็วันนี้เรามีรางวัลใหญ่แบบ หลายรางวัลเลยที่พี่บุ๋มกับพี่พีทเขาเตรียมมาให้เพื่อนๆทุกคนด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาลุ้นกันมาจับกันนะคะว่าใครจะได้รางวัลไปนะ ทุกคน happy มีความสุขนะคะวันนี้เรามากันครบทีมเลยนะ ทีมโปรดิวเซอร์สุดหล่อของเราวันนี้เขาทำผมใหม่ด้วยนะคะ มากันครบนะคะอันนี้น้องคิว อันนี้น้องหญิงพี่เก่งอันนี้น้องตัวนะคะ วันนี้เรามาพร้อมหน้าพร้อมตากันเลย มาเลยค่ะอยากเป็นด้อมบ้างมาเลยค่ะยินดีต้อนรับเข้าด้อมพี่พีชกับพี่บุ๋มนะคะ ด้อมนี้มีแต่ความสุขนะคะมีแต่ความรัก เรามีแต่แบบสิ่งดีๆให้กันนะคะ มาได้เลยนะคะใครอยากมาเข้าด้อมพี่บุ๋มกับพี่พีชยินดีต้อนรับนะคะ แล้วเวลาเราจัดกิจกรรมดีๆแบบนี้ค่ะอยากให้แบบเพื่อนๆทุกคนมาร่วมกิจกรรมกันนะคะเราจะได้มาเจอตัวจริงๆกันมาสัมผัสแบบความรักความอบอุ่นกัน อยากให้ทุกคนได้มาเจอพี่บุ๋มกับพี่พีชจริงๆนะจะได้แบบรู้ว่าเขาน่ารักจริงๆเหมือนที่พี่ปูแบบ อยู่กับบุ๋มมาตลอดแล้วพี่ปูแบบ รักทั้งบุ๋มทั้งพี่พีชมากๆเลย อยากให้ทุกคนแบบ ได้มาเจอตัวเป็นๆของเขาแล้วทุกคนจะหลงรักเขาแน่นอน เข้าทางไหนจะมี จริงๆมันจะมีกลุ่มด้อมอยู่นะคะ มันจะมีกลุ่มด้อมอยู่อ่ะใครในนี้แนะนำเพื่อนๆหน่อยได้ไหมคะ ว่าเข้ากันยังไงอ่ะ
เดี๋ยวรับของขวัญ
เพื่อนๆในนี้แนะนำเพื่อนๆใหม่หน่อยได้ไหมคะ ใช่ค่ะเมื่อคืนไลฟ์เมื่อคืนไปร้านทองกันมาค่ะ แล้วก็แบบยอดปังปุริเย่มากขอบคุณเพื่อนๆทุกคนมากเลยนะคะที่มาช่วยกันอุดหนุน ใช่ค่ะ แล้วก็วันนี้เราก็มาจัดปาร์ตี้กันแล้ว แต่ว่าพี่ปูต้องเบรกอาจจะต้องเบรกให้เขาไปมีน้องกันสักแป๊บหนึ่งนะคะดีไหมคะดีไหมคะ ไม่งั้นเดี๋ยวเขาทำงานหนักเขาไม่ยอมมีน้องกันเดี๋ยวต้องเบรก ให้เขาไปมีน้องกันสักแป๊บหนึ่ง สวัสดีนะคะทุกคนที่เข้ามาใหม่นะคะสวัสดีนะคะ แต่ว่า พี่พีทเขาเริ่มปฏิบัติการในห้องแลบแล้วนะคะ เดี๋ยวน่าจะมีข่าวดีกันเร็วๆนี้แหละ ปีนี้แหละแน่นอนพี่ปูว่าปีนี้แน่นอนค่ะ เดือนกุมภานี้จะได้ถ่ายพรีเซนเตอร์ตัวใหม่แล้ว สวัสดีทุกคนนะคะที่เข้ามาเพิ่มเติมอันนี้พี่ปูเองนะคะ ตอนนี้เราอยู่งาน ปาร์ตี้แก้มพีทนะคะ นี่ดู นี่คือ เพื่อนๆเราทั้งนั้นเลยนะคะ วันนี้เรามาปาร์ตี้หมูกระทะกัน แล้วขอบอกดูวิวค่ะ วิวแบบ อยู่ใจกลางเมืองวิวดีมาก